เป็นความคุ้มค่าคุ้มราคาที่สวยน่าใช้มาก ๆ ค่ะ คันนี้เป็น Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ E Plus รถปี สองพันสิบแปด แน่นอนนะคะ รุ่นเดิม ๆ ความเดิมของตัว E คือจะได้เป็นไฟหน้าแบบหลอดฮาโลเจนธรรมดา คันนี้เป็นตัว E Plus แน่นอนไม่ธรรมดาแน่นอนไฟหน้าเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ แล้วก็ภายในมีกล้องถอยพร้อมจอวิทยุแบบทัชสกรีนนะคะ มีจอแสดงผลกล้องถอยให้ด้วย ท่านไหนกำลังเล็งหารถกระบะ สี่ ประตูนะคะ สีขาวแบรนด์ตลาดคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ นานๆ มาทีนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันสี่ร้อย เท่านั้น ราคาค่าตัวแบบตัดสดอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคาดีมากๆ ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นสามพัน กิโล สนใจดูคลิปนี้ให้จบสายพาชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับทรายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องกระบะมือสองทรายเพชรยนต์นะคะ นานๆมีมาทีนะคะสำหรับรุ่นนี้ส่วนมากจะเป็นตัว E ธรรมดา ไฟหน้าแบบเป็นโฉมฮาโลเจนธรรมดานะคะ แต่วันนี้มีมาแล้ว คันนี้เป็น Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ E Plus นะคะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้เนาะคันนี้เป็นตัว E Plus ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองใช้งานน้อยมากๆนะคะ ประวัติศูนย์ รับรถไปแล้วสามารถเช็คได้มีที่มาที่ไปแน่นอน คันนี้เดิมทั้งคันไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่อง ตัวสีหรือแม้แต่กระทั่งโครงหลักรถเรามีรับประกันไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ รับรถไปแล้วสามารถเอาไปตรวจเอาไปเช็คได้นะคะ ถ้าตรวจพบคันนี้เคยพลิกคว่ำเคยมีการเคาะโครงหลักหรือเคยมีการสับเปลี่ยนเครื่องมา แจ้งมาได้เลยรับซื้อคืนแบบเต็มจำนวนนะคะ คันนี้นะคะราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ท่านไหนสะดวกฟรีดาวน์คันนี้ได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น แต่ถ้าอยากจะผ่อน แปดสิบสี่ งวดคันนี้ผ่อนเริ่มอยู่ที่เดือนละ เก้าพันสี่ร้อย บาท ได้รถสภาพสวยๆ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ออร่าออร่าแบบนี้ไปใช้เลย ปกตินะคะที่ทรายเคยเห็นนะรุ่นนี้ไมล์แสนสองแสนสามราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ไมล์แปดหมื่นเท่านั้นราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ และที่สำคัญคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจรีบติดต่อมาหาทรายได้เลย ไลน์ ไอ ดี เอส เอ ไอ หนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้า หรือว่าด่วนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ขออนุญาตเริ่มต้นจากด้านหน้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ โฉมนี้ก็คือมีไฟ daytime ไปให้ได้ใช้ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีไปให้ได้ใช้ ซูมไปจนถึงด้านในนะคะ ตัวจานฉายไม่มีหลุดลอก ไม่มีกระไม่มีฝ้าใดๆ ตัวลูกแก้วโปรเจคเตอร์ก็ใสๆสวยๆ พร้อมใช้เลย โคมหน้าไม่เคยมีการขัดมาสังเกตอาจจะมีรอยแตะแมลงสักนิดนึง แต่ด้านในก็คือไม่เคยอ่ารวมๆแล้วนะคะ ก็คือยังใสอยู่ไม่เคยมีการขัดหน้าไฟคันนี้สวยงามมากๆ ลูกค้าได้รับอะไหล่เดิมจากศูนย์ไปทุกชิ้นแน่นอนทรายรับประกันเดี๋ยวช่วงเปิดฝากระโปรงให้ดูโลโก้ งานแท้งานเดิมของตัวไฟด้วย คันนี้นะคะได้เป็น โฉมหน้าหล่อนะคะ ด้านในจะเป็นสีดำเมทัลลิกดำเงาเนาะแล้วก็ตัดด้วยกรอบสีโครเมียมแบบนี้สวยงามพร้อมใช้สุดๆ รังผึ้งด้านล่างนะคะ ตรงกันชนหน้าไม่มีแตกหักใดๆ คันนี้ไส้ขอรับประกันเลย เดิมแท้ทั้งคันอยากดูโลโก้โตโยต้าในส่วนอะไรส่วนไหนแจ้งไซมาได้เลยเดี๋ยวไซพาชมนะคะ ท่านไหนอยากจะเข้ามาดู อยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะ เรียนเชิญเลยร้านเราอยู่ที่ย่านมีนบุรีนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง แล้วติดต่อมาหาทรายได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์และโทรมาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คันนี้นะคะ ไฟตัดหมอกก็มีติดไปให้ครบนี่โลโก้ ของแท้เดิม ตัวใหม่ๆจะเป็นยี่ห้อไทยโคอิโตะแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็มีติดไปให้แบบครบๆสวยๆ กดดูนะคะ ระหว่างแก้มกับกันชนเนาะถ้ารถเคยมีการชนหน้ากิ๊บล็อกแตกหักเนี่ยตรงนี้มันจะขยับ คันนี้ไม่มีการเผยอคันนี้ไม่มีการอ่าเปลี่ยนกิ๊บล็อกเลยนะคะ ก็คือไม่เคยมีการชนหน้ามา slope สันเหลี่ยมฝากระโปรงต่างๆ ก็สวยงามสวยเงา ไม่มีรอยบุบบุ๋มใดๆนะคะ ระหว่างแก้มกับกันชนก็เรียบสนิทเข้ากับ slope ฝากระโปรงแบบนี้สวยงามมากๆ อะไหล่ทุกชิ้นต่อติดกันเดิมๆตาม slope เดิมๆจากศูนย์ไม่เคยมีการเคาะไม่เคยมีการซ่อมมาเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์ขอบ สิบเจ็ด ยางคันนี้อาจเป็นยางปี สองพันสิบแปด แน่นอน แต่ท่านไหนซื้อรถกับทรายทรายเปลี่ยนเป็นยางชุดใหม่ให้ลูกค้าเลย อาจจะไม่ใช่ยางใหม่มือหนึ่งนะคะ แต่เป็นยางปีใหม่ๆ เอาไปให้ลูกค้าได้ใช้งานยาวๆ อย่างแน่นอนทรายคัดมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้โครงเดิมโครงหลักๆ เป็นโครงเดิมนะคะ ไม่มีประวัติตัดต่อโครงสร้างใดๆ ซูมไปจนถึงด้านในปีกนก โช้คช่วงล่างต่างๆ บูทยางไม่มีเสียหาย ไม่มีกรอบแดด ไม่มีกรอบกระด้างนะคะ อะไหล่พลาสติกหมุดนะคะ หมุดซุ้มล้อทุกชิ้นยังอยู่เดิมๆสวยๆกันโครงกันโคลนนะ ไม่มีแบบว่าเก่าเลยคันนี้คือสวยงามมากๆ อะไหล่เดิมแท้จากศูนย์ทุกชิ้นนะคะบันไดข้างทรงสี่ประตูทรงเดิมแท้ศูนย์รีโวก็มีติดไปให้นะคะ แล้วก็ slope สามเหลี่ยมประตูนะคะ มองตั้งแต่แก้มยาวไปจนถึงประตูยาวไปจนถึงช่วงกระบะก็ไม่มีรอยบุบบุ๋มใดๆคันนี้สีสวยออร่ามากๆ กระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นรุ่นสายไฟเจ็ดสายพับปรับเลนไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว มีโลโก้ของแท้งานแท้เดิมๆไปให้ลูกค้าได้เช็คได้ชมกัน คันนี้โลโก้จะอยู่ตรงนี้ แท้เดิมทุกชิ้นนะคะ ตัวขาไม่มีแตกหักใดๆกันสาดก็มีติดไปให้ลูกค้างานเดิมแท้แน่นอน กระจกคันนี้ทรายเช็คมาให้แล้วมีโลโก้โตโยต้านะคะ ตัวฟิล์มต่างๆคันนี้ก็ติดไปให้ลูกค้าแล้วสวยพร้อมใช้เลย ตัวกระบะไม่เคยมีการเคาะโป๊ะทำสีมานะคะ ขออนุญาตเคาะให้ลูกค้าได้ฟังเสียงกันนะคะ เป็นเสียงเดียวกันทั่วทั้งแผ่น ไฟท้ายก็ไม่มีแตกร้าว ไม่มีแตกลายงาใดๆ คันนี้คือสวยงามพร้อมใช้ ด้านหลังนะคะ กล้องถอยก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้มือเปิดเนาะสีโครเมียมสวยงามแล้วก็กล้องถอยตรงนี้เป็นงานเดิมแท้นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม ก็มีไปให้ใช้โลโก้จะอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้โลโก้โตโยต้าด้านหลังโลโก้ Hilux ตัว E โลโก้ Hilux Revo ตรงนี้ก็มีติดไปให้นะคะคันนี้ทะเบียนนครราชสีมานะคะ ไม่นานเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้ลูกค้านะคะ จะเป็นป้ายเพชรยนต์สวยๆเลขจะเป็นเลขใหม่เนาะเลขทะเบียนกรุงเทพนะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นมีตัวกันชนท้ายกันชนเสริมท้ายให้ลูกค้าได้ใช้กันด้วย ตัวกันชนก็ไม่มีรอยบุบบุ๋มไม่มีรอยลักยิ้มใดๆเนาะคันนี้สวยงามมากๆ รถสี่ประตูจะไม่ค่อยได้ใช้ขนของเท่าไหร่นะคะ ก็แม็กไลเนอร์ก็สวยๆงามๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยขูดขีดใด ๆนะคะอ่ะโอเค ประมาณนี้ในส่วนของบอดี้ผิวพรรณด้านนอกเนาะทั้งรอบทั้งคันเนี่ยก็คือสวยงามไม่มีรอยบุบบุ๋มตัวสีเดิมๆสวยๆโครงหลังรถเป็นโครงเดิมๆมีรับประกันให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะคันนี้ความเดิมความดีของตัว E จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะคะ เป็นกำมะหยี่ลวดลายนี้จะเป็นลวดลายเดิมๆจากศูนย์นะคะ แล้วก็ฟองน้ำกดแล้วก็ไม่มีรอยยวบหรือว่าเป็นรอยแบบ นั่งเยอะใช้งานเยอะอะไรแบบนี้เนาะไม่มีนะคะคันนี้ใช้งานน้อยมากนะแล้วก็คันนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ย ตัวจอวิทยุของตัว E นะคะเขาจะได้เป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวทรายจะขึ้นรูปไปให้นะคะปิ้งอ่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าคันนี้เนี่ยคือเขาจะเป็นตัวจอวิทยุที่เป็นจอทัชสกรีนนะแล้วก็ตรงนี้คือจะสามารถดูกล้องถอยได้กล้องถอยที่อยู่ข้างหลังเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวตอนสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวทรายใช้ระบบกล้องถอยให้ดูนะ แล้วก็ตัวช่องเก็บของนะคะล็อกเก็บได้ปกติ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีช่องอ่าสำหรับถ้าสมมุติเราเปิดรูลมตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเขาจะเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้สามารถเป็นช่องเย็น ก็คือเอานมกาแฟต่างๆ เป็นกาแฟกระป๋องอะไรเงี้ยมาแช่ได้นะคะ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไว้ประมาณนี้นะคะคันนี้ก็ใช้งานปกติดี แล้วก็ด้านล่างตรงนี้มีเล่มคู่มือต่างๆ เอกสารถูกต้องตามกฎหมายทุก ทุกอย่างเลยนะคันนี้ก็โอนได้ปกตินะคะรถตัวสูงต้องมีมือโหนเสาเอคันนี้ก็มีติดไปให้ด้วยนะคะ ตัวแอร์คันนี้เป็นแอร์ปรับ manual นะก็คือใช้เราก็คุ้นเคยกันดีเนาะสำหรับแอร์ตัวตัวปรับ manual นะคะ ก็ประมาณนี้คันนี้ตรงคอนโซลกลางนะคะ ก็มีปุ่ม Eco Mode มีปุ่ม Power Mode ให้ลูกค้าได้ใช้กันตามแบบฉบับของ Toyota Revo นะคะอ่ะในส่วนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง คันนี้เป็นรถสี่ประตูที่สามารถเดินทางกันไปเป็นครอบครัวได้ ด้านหน้าคุณพ่อคุณแม่ ด้านหลังก็จะเป็นอ่าลูกๆนะคะสามท่านก็นั่งได้นะตรงนี้หรือไม่นั่งนะคะ ก็นั่งสองคนแล้วก็เอา ที่พักแขนลงมาแบบนี้นะคะ ก็สามารถเป็นที่วางแก้วได้เช่นเดียวกัน ที่รองศีรษะเป็นรุ่นที่สามารถถอดได้นะคะ ถอดออกทำความสะอาดได้ทั้งสามชิ้นเลยนะคันนี้ผ้าหลังคาก็สวยๆงามๆไม่เคยมีการเจิมใดๆนะคะ แล้วก็ระบบไฟต่างๆ ก็ใช้งานปกตินะคะ ประมาณนี้ ระบบไฟฟ้าก็ไม่มีเสียหายใดๆเนาะเพราะว่าแบบเรารับประกันเลยว่าไม่มีจมน้ำมานะคะ ประมาณนี้ก็ระบบไฟฟ้าไม่มีช็อตใดๆคันนี้อะไรเดิมๆจากศูนย์ทุกชิ้นนะคะสายเช็คให้แล้วนะ ตัวแผงประตูก็ไม่มีแตกหักใดๆคันนี้สวยงามด้านหลังก็ระบบล็อกเด็กนะคะ ก็มีให้ได้ใช้กันด้วยสำหรับรถสี่ประตูจะมีนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝั่งพวงมาลัยฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังที่เป็นหนังสภาพใหม่มากๆนะคะ ดูจากตรงไหนนะลวดลายหนังด้านบนนะคะ จะเป็นพวงมาลัยที่ไม่มีความมันเงานะคะ ยังเป็นลวดลายหนังเดิมๆสวยๆอยู่ คือเวลาเข้าโค้งเนี่ยคือจะจับติดมือนะคะ พวงมาลัยจะไม่หลุดมือก็คือจะไม่มันจะไม่ลื่นประมาณนี้เนาะแล้วก็พวงมาลัยคันนี้จะเป็นตัวมี multifunction นะคะ สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ หรือวางสายรับสายโทรศัพท์ได้พวงตัววิทยุคันนี้ก็จะเป็นรุ่นเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ประมาณนี้เนาะะเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทเครื่องนะคะ ดูเลขไมล์จริง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องใต้ฝากระโปรงกันเลยค่ะ คันนี้เลขไมล์นะคะ ก็อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบสี่ กิโลนะคะ ขออนุญาตเปิดแอร์สักครู่นะคะ แอร์เย็น แอร์เย็นดีนะคะ ปกติดี ตัวระบบแอร์น้ำยาแอร์ต่างๆ แล้วก็เติมไปให้ลูกค้าได้ใช้กัน น้ำมันเครื่องถ้าเก่าเราเปลี่ยนให้นะคะ เรา service ให้ลูกค้าครบทุกจุด รถแบบพร้อมใช้งานเลยนะคะอ่ะในส่วนของนะคะกล้องถอยใส่เกียร์ถอยนะคะ เมื่อเราใส่เกียร์ถอยเสร็จปุ๊บ ตัวกล้องถอยก็จะทำงานแบบนี้เลยนะคะ มีเส้นกะระยะให้เราได้ใช้กันด้วยสำหรับคุณผู้หญิงหรือท่านไหนที่ไม่สะดวกในการหันมองนะคะ ไม่สะดวกในการกะระยะ ก็มีกล้องถอยให้ลูกค้าได้ใช้กันด้วยนะคะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องใต้ฝากระโปรงคันนี้ โลโก้ไฟนะคะงานงานแท้งานเดิมดูตรงไหนนะคะคันนี้เคยมีการชนหน้ามาไหมเดี๋ยวสายพาชมเดี๋ยวสายพาเช็คนะคะ ไปกันเลยค่ะ เปิดฝาหน้าออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สตาร์ทรถแล้วไฟ daytime ก็ทำงานปกติดีนะคะสำหรับทั้งสองฝั่งเลยนะแล้วก็ในส่วนของงานแท้งานเดิมของไฟหน้านะคะ ก็จะดูตรงนี้ตรงนี้จะเป็นยี่ห้อไทยโคอิโตะนะคะค่ะไฟหน้าไม่มีแตกหักใดๆนะแล้วก็ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ งานแท้งานเดิมทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ในส่วนของโครงหลักรถนะคะ โครงหน้าโครงไฟหน้าตรงนี้ เป็นสีเดียวกันทั่วทั้งชุดนะคะ ยาวตั้งแต่ฝั่งขวายาวมาจนถึงฝั่งซ้ายฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผ่นเพลทนะคะ ตัวสีตัวถังเลขเครื่องต่างๆ ก็เป็นเลขที่ตรงกับหน้าเล่มปกติดีคันนี้นะคะกรองโซล่ากรองแยกหม้อกรองอากาศต่างๆ ก็มีติดไปให้ครบๆสวยๆเลย ในส่วนของหม้อลมเบรกนะคะท่อแป๊บอลูมิเนียมก็ไม่มีบิดเบี้ยวใดๆนะคะน้ำมันเบรกทรายเติมไปให้ลูกค้าได้ใช้แบบยาวๆเลยปั๊ม เอ บี เอส ตรงรุ่นนะคะ รหัส สี่ เจ นะ คันนี้ก็ตัวเครื่องไม่มีสนิมหรือว่าสตาร์ทแล้วก็ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มใดๆนะ คันนี้งานแท้เดิมหม้อน้ำมีโลโก้ Toyota ให้ได้เช็คได้ชมกันนะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ E Plus เกียร์ออโต้นะ ท่านไหนสนใจนะ คันนี้ราคาดีมากทรายขอรับประกันเลยราคาถูกสุดๆ ปกตินะคะ ตัว E ธรรมดาไฟหน้าโฉมฮาโลเจนมาเยอะกว่านี้อีกราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ราคาดีมากๆ ไมล์แปดหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ท่านไหนสะดวกฟรีดาวน์ผ่อน แปดสิบสี่ งวด คันนี้ผ่อนเริ่มอยู่ที่เดือนละ เก้าพันสี่ร้อย เท่านั้น ได้รถ สี่ ประตู ตัวสูง Prerunner ตัวเกือบท็อป ขออนุญาตเรียกว่าตัวเกือบท็อปแล้วกันเนาะ ก็ได้คันนี้ไปใช้เลยนะคะ สนใจก็สามารถ แอดไลน์มาสอบถามทรายเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไลน์ ไอ ดี เอส เอ ไอ หนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้า หรือว่าด่วนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ นะคะ ท่านไหนอยากจะเข้ามาดูอยากจะเข้ามาทดลองขับติดต่อทรายมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทรายกับ Revo ตัว สองจุดสี่ E Plus คันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ท่านไหนชอบทรายฝากกดไลค์ ท่านไหนถูกใจอยากให้กำลังใจกันก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ